สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวฝั่งชาวสปปลาวนะคะ แล้วก็สมาชิกที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะกับน้องเฟลลี่นะคะ เฟลลี่เธอเอ้ยหลับแล้วนะคะ เฟลลี่ก็มาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในการทำคลิปความรักนะคะ วันนี้เป็นความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นความรักของคนที่มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ชาวกรกฎก็คนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็แบ่งแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกรกฎ สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบไทยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าความรักนะคะ ของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์จะขอพลังงานสามใบนะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ สามารถที่จะเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ คุยกันไปด้วย เปิดไพ่ไปด้วย อาจารย์ได้แล้วพลังงานสามใบนะคะ พลังงานสามใบในที่นี้นะคะ ก็คือใบแรกพลังของ The World นะคะ ใบที่สอง The Fool ใบที่สาม Hermit นะคะ เป็นไพ่ชุดใหญ่หมดเลยนะคะ ใน Major Arcana หมดเลยนะคะ The World ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าความเป็นครอบครัวของคุณ ความรักของคุณเนี่ย มัน อืม จริงๆดูสิ The World เนี้ยมี The Fool อยู่ด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะของความรักนะคะ จุดเริ่มต้นของไพ่เนี่ย เริ่มต้น สตาร์ทด้วย The Fool นะคะ แล้วก็จบด้วย The World นะคะ อืม เหมือนอาจารย์รู้สึกว่าเหมือนไพ่กำลังจะพยายามสื่ออะไรให้พวกเราได้เข้าใจหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าไพ่กำลังจะบอกนะคะ ถึงไดนามิกในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่ามันอาจจะเริ่มต้นนะคะ จากตอนที่คุณไปวัยเป็นวัยรุ่นใสๆเลยนะคะ เราก็พัฒนากันมาเรียนรู้กันมาดูสิ มีการปรับตัว มีการแบบว่า เอ่อ ใช้เหตุผลนะคะ ใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ ความเป็น Hermit ตรงนี้ พัฒนาจนมาเป็น The World นะคะ ตรงนี้ ความ The World คือไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คือการพัฒนาในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของ เอ่อ ความรู้สึกมีความสุขอย่างพอเพียง ความสุขที่ไปด้วยกันน่ะนะคะ The World คือความไปด้วยกันระหว่างตัวคุณ ระหว่างครอบครัวของคุณ หรือว่าลูกๆของคุณนะคะ หรือพ่อแม่ที่เป็น พ่อแม่จากครอบครัวกำเนิดเลยก็ได้ตรงนี้นะคะ ความเป็น The World ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงความเป็นต่างชาติต่างภาษาตรงนี้ด้วยก็ได้ ตัวคุณนะคะ ชาวกรกฎอาจจะเกี่ยวข้องกับแฟนนะคะ ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าตกลงเรื่องราวตรงนี้นะคะ ไพ่นะคะจะสื่อถึงเรื่องอะไรนะคะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ขอดูเรื่องราวนะคะ ความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันแรกนะคะ คุณได้ อัศวินดาบนะคะ ไกลไปไหม อัศวินดาบ ใบที่สองนะคะ คุณได้หกเหรียญค่ะ ว้าย นางอยากออกนะ <laughs> ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญนะคะ บินออกมาเลยอะนะคะ กลัวไม่ได้ออก <laughs> ขอดูต่อนะคะ สรุปเป็นเรื่องราวนะคะ ของ อัศวินดาบ แล้วก็ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ มาลุ้นกันต่อดีกว่า The Moon นะคะ ดูซิจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ สองเหรียญค่ะ The Fool ขึ้นมาแล้วนะคะ The Fool สิบไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็น เอ่อ เด็กถือดาบนะคะ ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็สามดาบนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ตัวคุณชาวกรกฎนะคะ คุณน่าจะเป็นราชินีดาบนะคะ ราชินี เอ้ย ไม่ใช่ อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างลุย ค่อนข้างขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ มีเป้าหมายไว้ให้พึ่งชนนะคะ อยากประสบความสำเร็จนะคะ ค่อนข้างมีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีอีโก้สูง มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ถ้ารักใครก็รักจริงแล้วพร้อมที่จะปกป้องดูแลนะ แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์อาจจะสวิง อารมณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ หรือความมีอีโก้สูงทำให้คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะ มีทิฐิมานะหรือเอาชนะนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวคุณนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ เจอกับ เนี่ยนะคะ ได้รับโอกาสที่จะเจอกับราชินีเหรียญหรือราชินีหรือราชาเหรียญของคุณนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเศรษฐี ผู้ชายเศรษฐี หรือว่าเป็นคนที่ดูดี หาเงินเก่ง ขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานนะคะ แล้วก็ อาจจะมีฐานะที่ร่ำรวยมาก่อนนะคะ ตัวคุณนะคะกับราชินีเหรียญคนนี้นะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จนได้มามั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือมาเป็นคนรักกันนะคะ สี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ หรือบางทีมาทำธุรกิจมาทำอะไรร่วมกันตรงนี้นะคะ อืม เอาเฟรนลี่มา <laughs> สี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าการเริ่มต้นเป็นคนรัก หรือว่าการเริ่มต้นที่ได้มาแต่งงานกันมาอยู่ร่วมกันตรงนี้นะคะ มัน มันไม่ได้แบบว่ามันเหมือนเป็น อารมณ์แบบในนิยายใช่ไหมคะ เจ้าหญิงเจ้าชายได้รักกันแต่งงานกันแล้วมันจบมันไม่ใช่นะคะ มันตรงเนี้ยตัวคนสองคนเนี่ยต้องมาเผชิญปัญหาอะไรมากมายนะคะ อุปสรรคในชีวิตนะคะ ความเป็นเดอะมูน ปัญหาความไม่เข้าใจกัน ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหาแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณสองคนเนี่ยต้องพยายามปรับจูนเข้าหากัน หรือแม้แต่ปัญหาในเรื่องของการใช้เงินนะคะ การลงทุนการทำธุรกิจการใช้เงินในครอบครัวของคุณตรงนี้ นะคะ อืม เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ความเป็นอัศวินดาบ ความเป็นเดอะฟูลตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ อืม ค่อนข้างที่เคยชินกับชีวิตโสดชีวิตอิสระมากๆนะคะ โอ้โอย โอ้โอย <laughs> โอ้โอยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ พอต้องมารับผิดชอบนะคะ พอต้องมารับผิดชอบอะไรที่มันหนักๆเหนื่อยๆนะคะ ดูสิ ต้องแบกกันมาสิบไม้เท้าเลยอะนะคะ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเข้ามานะคะ บางคนแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ มันมีภาระ มันเป็นน้องภาระทั้งหมดเลยนะคะ แม้แต่การเลี้ยงหมาแมวสักตัวเนี่ย เจ้านี่นะคะ อันนี้ก็เป็นน้องภาระนะคะ <laughs> น้องภาระหมดเลยนะคะ อืม เนี่ย มันเหนื่อยนะคะ ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยๆกับชีวิตนะคะ เนี่ย มันต้องสู้กับอุปสรรคนะคะ ดูสิ เจ็ดไม้เท้านะคะ เนี่ย คุณต้องสู้ คุณต้องลุยนะคะ คุณต้องเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าความเหนื่อยของคุณเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณได้ไปเจอกับใครนะคะ ที่ดูสิ อืม เหมือนเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ อาจารย์รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ความ ความที่คุณเจอกับห้าถ้วยกับสามดาบตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคุณสองคนมากกว่านะคะ คุณสองคนที่ไม่เข้าใจกันนะคะ พูดจาทำร้ายจิตใจของกันและกัน ความเป็นสามดาบตรงนี้นะคะ ทำให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันมันมีมาตั้งแต่ The Moon นะคะ เนี่ยเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกัน พูดจาทำร้ายจิตใจกันสามดาบนะคะ ทำให้มันมีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เหมือนกับว่ามันไม่ราบรื่น มันไม่มีความสุข มันมีความทุกข์เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาตามต่อสิ แล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรมาดูต่อดีกว่า อาจารย์รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหามือที่สามก็ได้นะคะ หรือบางคู่อาจจะเป็นปัญหามือที่สามก็ได้นะ อ่ะ อาจจะไม่ได้เหมือนกันในทุกคู่นะคะ หกดาบ เนี่ยทะเลาะกันบ่อยๆ มันทำให้สัมพันธภาพระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันดูห่างเหินกันนะคะ หกดาบมันต่างคนต่างอยู่อะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ หรือบางทีจะพาลูกไปไหนนะคะ ก็จะแบบแบ่งเวลากันไป ไม่ได้ไปพร้อมกัน เนี่ยดูสิ เป็นคนมีคู่ที่ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอะ เก้าเหรียญอะนะคะ อืม ยังไงยังไง <laughs> ชาวลัคนาราศีกรกฎ พูดอะไรไม่พูดกันตรงๆด้วยนะคะ ดูสิ เจ็ดดาบนะคะ ไม่พูดกันตรงๆ แต่แอบส่องแอบดูนะคะว่า เอ๊ะ ตรงนี้แฟนเราไปทำอะไรมาบ้าง <laughs> หรือจะพูดอะไรบางทีพูดผ่าน พูดผ่านลูกนะคะ พูดผ่านคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรตรงนี้จะเอาอะไรบางทีไม่ยอมบอกกันตรงๆนะคะเนี่ย เจ็ดดาบต้องแอบนะ ให้คนนู้นไปช่วยพูด คนนี้ไปช่วยพูดนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ โอ้ย เพราะว่ามันมีความทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ มันมีเรื่องที่กินใจกันอยู่อะนะคะ กินใจมันแบบอารมณ์แบบมองหน้ากันได้ไม่เต็มตา อารมณ์แบบเนี้ย หรือว่ากลัวที่จะมาพูดกันแล้วกลัวที่จะทะเลาะกันอีกนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ อืม ยังไงดีคุณสองคน <laughs> สามเหรียญนะคะ สามเหรียญมาดูซิแล้วจะยังไงต่อนะคะ เอ่อ อัศวินไม้เท้าค่ะ Empress นะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ อืม เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดนะ มันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มากๆ จนแบบว่าเหมือนทนไม่ไหวแล้วอะนะคะ เนี่ยคุณสองคนก็เลยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ พยายามใช้ความเหตุความมีเหตุผลจากความเป็นดาบของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณพยายามใช้เหตุผลนะคะที่มากขึ้นนะคะ หรือจากความเป็น เอ่อ ราชินีเหรียญนะคะ ตรงนี้ตัว คนรักของคุณนะคะ ก็ปรับตัวเป็น Empress นะคะ คนที่ไม่ได้เอาแต่ความสุขสบายส่วนตัวนะคะ แต่หันมาดูแลบ้าน ดูแลลูก รับผิดชอบอะไรที่มากขึ้นนะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น เพราะนั้นสามเหรียญเนี่ย ความเป็นครอบครัว ความมั่นคงในครอบครัวตรงนี้ มองเป้าหมายเดียวกันมันกลับคืนมานะคะ ในที่สุดความรักความผูกพันเจ็ดเหรียญมันค่อยๆสะสมต่อจากช่วงที่คุณได้แต่งงานกันตรงนี้นะคะ มันกลับมาสะสมแต้มกันใหม่นะคะ ตรงนี้ โอ้ยลุ้นซิลุ้นซิแล้วจะยังไงต่อนะคะ จะอย่างไรต่อนะคะ บทสรุปของความรักในครั้งนี้ อุ้ยอาจารย์ขออภัยนะคะ ออกมาหลายใบเลย บทสรุปของความรักครั้งนี้จะยังไงต่อนะคะ หกถ้วย โอ้ย นึกถึงเวลาที่เคยรักกันนะคะ บางคนรักกันมาตั้งแต่วัยเรียนวัยรุ่น <laughs> นะคะ ความรักผูกพันมันมีกันมายาวนานนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อ โอ้ย ดูซิกลับมาสวีทกันแล้ว สองถ้วย Emperor นะคะ ว้าว พอเถอะ <laughs> ได้ใบนี้อาจารย์พอเถอะนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดไพ่อะไรต่อนะคะ ในที่สุดนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ หลังจากที่ลดอัตราลดอีโก้นะคะ เนี่ย เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นนะ เห็นไหมคะ คุณนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันความรักครั้งเก่าสมัยที่จีบกันใหม่ๆนะคะ กลับมาปรับจูนความเข้าใจนะคะ เป็นความรักที่พร้อมที่จะทำให้กัน ดูแลซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะจับมือกันนะคะ เดินหน้าต่อไปในความรักของคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองเริ่มมีความเข้มแข็งนะคะ Emperor นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ที่อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะยอมทำตามนะคะ ยอมเป็นช้างเท้าหลังของคุณนะคะ แล้วดูสิ คุณกำลังจะนำครอบครัวของคุณนะคะ ความรักของคุณไปสู่ความสุขนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้แต่งงานเป็นแฟนกันมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานแล้วนะคะ หกถ้วย สองถ้วย แล้วก็ The Sun เพราะว่าดูแล้วตรงนี้หกถ้วย สองถ้วยมารักกันมายาวนานเหลือเกิน <laughs> นะคะ หรือใครที่อยู่ด้วยกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาทำพิธีมั่นพิธีแต่งงานพิธีผูกข้อไม้ข้อมืออะไรกันสักทีหนึ่งนะคะ เป็นแฟนกันมายาวนานแล้วนะคะ พลังของ The Sun นะคะ มันเป็นพลังของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันเริ่มก่อร่างสร้างตัวมันเริ่มมีความมั่นคงมากๆนะคะ แล้วมันกำลังจะไปสู่แสงสว่างของ The Sun แสงสว่างของดวงอาทิตย์นะคะ ที่จะทำให้คนสองคนเนี่ยไม่หลงทางนะ ไม่ไปทะเลาะกัน ไม่ไปแบบ หึงหวงกัน ไม่ไปมีปัญหาอะไรกันอีกนะคะ พลังของ The Sun ตรงนี้ คุณมองถึงเป้าหมายในอนาคตที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน คุณพร้อมที่จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่านะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตอนแรกอาจารย์รู้สึกว่าตรงมากๆนะคะ เนี่ย ในท้ายสุดมันจบด้วย The Sun แล้วก็เหมือนกับ The World อะนะคะ เป็นความสุขสมหวัง เป็นการกลับมาปรับความเข้าใจกันพัฒนาในเรื่องของทางจิตวิญญาณ มีเป้าหมายในครอบครัวที่ไปต่อกันได้ด้วยดีสร้างโลกใบเดียวกัน นะคะ หรือตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ แต่ก็กลับมาแต่งงานนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกัน หรือว่า The World อาจจะไปสร้างครอบครัวสร้างอะไรกันที่ต่างประเทศตรงนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่หรือแต่งงานแล้ว ดวงดีจังเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านปัญหาอะไรมาบ้างนะคะ แต่ในท้ายที่สุดมันจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ เพราะว่าตัวคนทั้งสองคนเนี่ยมีพื้นฐานทางความรักนะคะ ที่เป็นความผูกพันมั่นคงเป็นสายใยแห่งความผูกพันที่มันมีมากันยาวนานนะคะ แล้วมันก็จะพร้อมที่จะอยู่ดูแลกันไปจนตลอดชีวิตของคุณแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ว้าว ดีใจด้วยนะคะ พลังของ The Sun นะ พลังของ The Sun สองถ้วย <laughs> นะคะ และหกถ้วยนะคะ บางคู่อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุด้วยนะคะ แตกต่างเรื่องอายุศาสนานะคะ เชื้อชาติอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานความรักสิ ดูน่าชื่นใจนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ ลุ้นกันมาก ลุ้นกันมาก อ่ะ มาดูซิว่าจะยังไงนะคะ พลังงานความรักของคุณ Unleash your creativity นะคะ เหมือนกับเป็นความรักที่พร้อมจะสร้างสรรค์นะคะ ให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันมีความสุขนะคะ มันมีอะไรใหม่ๆ มันมี เอ่อ ความสุขสดใส มีสีสันในชีวิตนะคะ ที่สวยงามต่อไป ว้าว ชอบอันนี้นะคะ เข้ากับเรื่องราวของคุณนะคะ Take off your mask นะคะ ถอดหน้ากากกันออกนะคะ อะไรที่เคยไม่ดีใส่กันนะคะ ถอดหน้ากากกันออกแล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันมีค่ามากกว่าที่จะมา มาถืออีโก้ มาถือดาบฟาดฟันกันนะคะ ถอดหน้ากากออกมาเจอความรักความจริงใจความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันก็เลยปรับจูนความเข้าใจกันได้นะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ Alchemy นะคะ เป็นการที่จะแก้ปัญหานะคะ อย่างชาญฉลาดพลิกแพลงสร้างสรรค์นะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้มันกลับมาดีต่อใจนะคะ เราก็จะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จเป็นพลังของ The Sun นะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูนะคะ ในไพ่ Oracle ชุดใหม่นะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง อ่า นะคะ New Beginning ค่ะ เป็นคนเก่าแต่ว่ากลับมาปรับตัวต่อกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ <laughs> ด้วยความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วมันไปกันได้ไกลนะคะ ด้วยพลังของ The Sun ตรงนี้นะคะ Boundaries นะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกำแพง มี boundary มีขอบเขตอาณาจักรส่วนตัวกันเยอะไปหน่อย มีโลกส่วนตัวกันสูงไปหน่อยนะคะ เพราะนั้นตรงนี้กลับมาปรับจูนเป็น The World โลกใบเดียวกัน <laughs> นะคะ ให้อิสระต่อกันด้วยนะคะ ดูสิ The Fool อยู่ภายใน The World นะคะ ให้อิสระต่อกันอย่างเหมาะสม ก็เลยทำให้ตัวคุณสองคนเนี่ย มีระยะห่างระหว่างตัวบุคคลของคุณ ระยะห่างระหว่างความสัมพันธ์นี้ที่มันเหมาะสมอะนะคะ มีอะไรกิจกรรมที่ทำอะไรร่วมกัน มีอะไรที่ต่างคนก็ต่างไปทำกับเพื่อนฝูงนะคะ มันก็เลยดูแบบแฮปปี้ลงตัวมากขึ้นนะคะ จัดการชีวิต balance ชีวิตให้ได้นะคะ ตรงนี้ ว้าว prosperity นะคะ ร่วมกันสร้างนะคะ The Sun นะคะ เห็นไหม พลังแห่งความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทองนะคะ ความรักนะคะ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ทรัพย์สมบัติของคุณ <laughs> ขอดูนางฟ้าหน่อยสิ ขอดูนางฟ้านะคะ นางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ Healing <laughs> กลับมาดูแลจิตใจกันนะคะ หลังจากที่ทะเลาะกันเหมือนมองหน้ากันไม่ได้นะคะ กลับมาดูแลจิตใจของกันและกันนะคะ กลับมารักกันเหมือนเดิม รักกันกว่าเดิม <laughs> Protect your dreams นะคะ กลับมาสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะ ความฝันที่ได้ไปต่อด้วยกัน ความฝันอันแสนสวยงามของคุณกับครอบครัวตรงนี้ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวขอชุดใหม่อีกชุดหนึ่งนะคะ สีสันสดใสนะคะ สวยงามนะคะ ดูสิ เหมือนเป็นบันไดแห่งความสำเร็จเลยนะคะ โอเค โอ้ย กลับมาก่อน ดูสิ Life is a series of choice นะคะ ชุด love โอ้ย โดนมากเลย ทำไมไพ่เป็นอย่างนี้สวยขนาดนี้นะคะ เหมือนกับความรักของคุณน่ะ มันซีรีส์นะคะ ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีอีกเนาะ <laughs> นะคะ ซีรีส์เกาหลีที่มันมีทางเลือกนะคะ ดูสิ ในที่สุดคุณก็เลือกที่จะกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ Choose love เลือกความรักนะคะ เพราะว่าความรักของคุณเนี่ยมีความผูกพันกันมากมายนะคะ ดูสิหกถ้วย สี่ไม้เท้า The Sun สองถ้วยนะคะ ดูหัวใจสิคะ หัวใจก้อนเมฆเป็นหัวใจเลยนะคะ ไพ่น่ารักจังเลยนะคะ <laughs> มีใครชอบเหมือนอาจารย์บ้าง ไพ่น่ารักมากมายนะคะ ใบเดียวนี่ตรงเลยนะคะ ตรงกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ คุณเลือกที่จะกลับมาสร้างความรักของคุณนะคะ สร้างความเข้าใจแล้วไปต่อด้วยกันและกันอย่างมีความสุขด้วยพลังของ The Sun ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูดอกไม้ โอ้ลืมลืมลืมอาจารย์ลืมดูให้นะคะ เกือบไปแล้ว คนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เกิด วันไหนราศีอะไร <laughs> เกือบโดนบ่นแล้วนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศี มีนนะคะ ธาตุน้ำด้วยกันกับกรกฎเลยนะคะ ลัคนาราศีมีนพิเศษ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิด เอ่อ วันพฤหัสนะคะ จูปิเตอร์ค่ะ กรกฎกับกรกฎด้วยกันนะคะ Cancer นะคะ ตรงนี้ Taurus นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ธาตุดินค่ะ Virgo นะคะ ชาวลัคนาราศีกันค่ะ ธาตุดินเหมือนกันนะคะ โอ้ยธาตุไฟมาแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มาทีเดียวยกทีมเลย <laughs> ธนูนะคะ ธนูมาไปแล้วนะคะ ซ้ำนะคะ Mercury นะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ เอ๊ะ ธาตุลมไปไหนหมดคะ อาจารย์ไม่เห็นธาตุลมเลย นะคะ อ่า ธาตุลมมาแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม Aquarius นะคะ ธาตุน้ำนะคะ มาครบเลยนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมื่อกี้ขาดพิจิกไปนะคะ โอเค ธาตุน้ำกับธาตุไฟมาแรง สิงห์นะคะ สิงห์น่าจะซ้ำใช่ไหม สิงห์ซ้ำนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ โอเค ไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาทุกราศีทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูดอกไม้แห่งความรักให้คุณได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ อาจารย์กับน้องเฟลลี่นะคะ เฟลลี่ค่ะ หันหน้ามาหาคุณผู้ชมหน่อย โชว์ตัวหน่อยลูก หลับนะคะ หลับ โอ้ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูดอกไม้ความรักของคุณ คุณได้ดอก Lilac นะคะ First emotion of love นะคะ Love is the magician that pull man out of his own hat นะคะ เหมือนกับความรักของคุณสองคนเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ในความรักก็ได้นะคะ ได้พบกันนะคะ ตั้งแต่วัยต้นๆของชีวิตเลยนะคะ ได้เรียนรู้กัน ได้มาสร้างสรรค์ชีวิตร่วมกันนะคะ ปรับจูนนะคะ ตัวตนของคุณและตัวตนของเขา ในการที่จะมาเป็น The World นะคะ การเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ การเป็นคู่ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ หลังจากที่ผ่านการเรียนรู้ ผ่านปัญหาอะไรต่างๆ ผ่านอุปสรรคในชีวิตไปแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณเจอคู่แท้แล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่ได้ใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบายนะ โอ้ปิดหน้าด้วยอ่ะ <laughs> โอ้อะสวัสดีค่ะ